โยเกิร์ตดัชชี่แฟมิลี่ไซส์อร่อยง่ายทั้งครอบครัวเมน,นูมินิพาร์ที่ใน25นาทีค่ะ วันนี้นะคะดาชิกับแก้วก็มีเมนูที่อร่อยแล้วก็ทําง่ายมาฝากกันค่ะใช้เวลาเพียง25นาทีเท่านั้นเองนะคะเมนูนั้นก็คือ e ีซี่โยเกิร์ตเคค่ะหรือว่าโยเกิร์ตเค้กอย่างง่ายนั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยเริ่มแรกนะคะจะมาทำตัวเค้กกันก่อนเลยค่ะเริ่มแรกนะคะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะอันนี้ชอบหวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยนะคะแล้วก็ใส่ไข่วิธีการใส่ไข่ก็คือเหมือนเราทำเป็นเหมือนบ่อน้ำไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปแล้วเราก็จะค่อยๆทำให้เขาเข้ากันนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะวัตถุดิบหลักของเราค่ะเยอะเกิดดัชชี่เฟมิลี่ไซส์ขนาด430กรัมนะคะรสธรรมชาติไข่มันต่ำไม่ได้เติมน้ำตาลทรายด้วยค่ะอันนี้จะใส่ทั้งระปุกลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวนิลานะคะสําหรับพิมพ์อบนะคะจะใช้เป็นพิมหนึ่งปอนด์ค่ะค่ะต่อไปเราก็จะไปอบในแอร์ไฟเลอร์กันนะคะอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะใช้อุณหภูมิสูงก่อนนะคะเป็น160องศาเป็นระยะเวลาประมาณ15นาทีค่ะเมื่อข้างบนเนี่ยสีสวยแล้วเนี่ยเราก็ลดไฟลงแล้วก็อบต่อค่ะอาจจะ120-140อบต่อไปประมาณ10นาทีให้ข้างในสุกดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้แล oh. เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะเราจะเอาไปเซตในตู้เย็นกันค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำตัวครีมโยเกิร์ตกันนะคะอันนี้ก็เป็นวิปปิ้งครีมนะคะน้ำตาลไอซิ่งค่ะแล้วก็ตีโลดเดี๋ยวเราจะตีจนตั้งยอดแข็งเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาโยเกิร์ตมาตะล่อมอีกทีหนึงนะะ่งค่ะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาโยเกิร์ตดัชชี่มาใส่ลงไปกันค่ะ ก็ตักโยเกิร์ตใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ตะล่อมรวมกันค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งเค้กกันเลยดีกว่านะคะต่อไปก็ปาดครีมค่ะตกแต่งด้วยเบอร์รี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ e ีซี่โยเกิร์ตเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ mm hmm. ก็อยากจะขอฝากดัชชี่เฟมิลี่ไซส์อร่อยง่ายทั้งครอบครัวไปด้วยนะคะ mm hmm. เดี๋ยวแกจะต้องขอตัวไปปาร์ตี้ก่อน mm hmm. แต่ว่ายังมีเมนูอื่นๆน,นะคะทุกคนอย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย